น็อตลูก แม่ตั้งใจให้เงินสินสอดบ้านตอง3 ล้าน และแม่ก็จะซื้อบ้านหลังใหญ่ๆ ออกเงินให้เต็มจำนวนหมดเลยน็อตว่ายังไงลูก และน็อตอ่ะอยากได้อะไรเพิ่มเติมไหม และเดี๋ยวแม่จะพิจารณาดูอีกที
แค่นี้ก็มากเกินพอแล้วนะครับแม่ ถ้าตองรู้ว่าแม่ให้สินสอดตองเยอะขนาดเนี้ยตองคงดีใจมากๆเลยครับ
น็อต ตามหลักแล้วแม่ไม่ควรไปยุ่งเรื่องแต่งงานของลูก แต่แม่เป็นห่วง แม่ขอพูดอะไรกับลูกหน่อยได้ไหม
แม่มีอะไรหรือเปล่าครับ แม่พูดมาได้เลยครับ
เออ คือช่วงหลังอ่ะ แม่ใกล้ชิดกับตองมากขึ้น แต่แม่ดูตอง เหมือนไม่ค่อยจริงใจกับลูกเลย
ทำไมแม่คิดแบบนั้นล่ะครับ
ตอนแรกอ่ะ ตองดูใสซื่อและอ่อนโยน พอตองคบกับลูก ตองใช้เสื้อผ้าหรูๆ แล้วก็ของแบรนด์เนม แถมยังให้น็อตซื้อเสื้อผ้าและของแพงๆให้พี่ชายเขาอีก ทั้งโทรศัพท์ แล้วก็เสื้อผ้าหรูๆอีก
แม่ครับ ผมว่าแม่คิดมากเกินไปหรือเปล่าครับ ตองเขาน่าจะเป็นคนมีน้ำใจกับพี่ชายก็แค่นั้นเองครับ
งั้นเหรอ แต่เวลาพาตองไปห้าง ตองมักจะพูดอ้อมๆ พูดให้ลูกสงสาร แม่ลองคำนวณดู เงินที่เราให้ไปกับบ้านตองอะไปเกินล้านแล้วนะลูก ยังไม่นับที่เราซื้อบ้านให้พ่อแม่เขาอีกนะลูก แม่ยิ่งคิด แม่ยิ่งรู้สึกว่าตองกำลังหลอกใช้ลูกอยู่
ไม่หรอกครับแม่ ตองอ่ะเขาเป็นคนน่ารัก อ่อนโยนแล้วก็จิตใจดีครับ แล้วก็มารยาทดีด้วย ก็จริงครับที่ตองเขาให้ความสำคัญกับเงิน แต่สิ่งสำคัญมากกว่านั้นก็คือตองอ่ะเขาดูแลเอาใจใส่ผมดีมากเลยครับ ถ้าไม่นับการใช้เงินเนี่ยถือว่าตองแทบจะไม่มีข้อเสียอะไรเลยนะครับ
น็อต แม่อยู่ในสังคมมานาน และแม่ก็มีประสบการณ์ดูคนมามากนะ และที่ผ่านมาแม่ไม่เคยดูคนผิด ถ้าแม่ไม่มั่นใจในตัวตอง ลูกก็ควรจะระวังไว้บ้างนะลูก เพราะบางครั้งถ้าเราพลาดเพียงนิดเดียว ลูกจะไม่ได้เสียแค่เงินนะลูก ลูกยังจะต้องเสียใจในวันข้างหน้าอีกนะ ลูกเข้าใจที่แม่พูดไหม
เข้าใจแล้วครับแม่ แต่ผมก็รักตองจริงๆนะครับแล้วผมก็มั่นใจครับว่าตองก็รักผมเหมือนกัน ถ้าแม่ไม่สบายใจ งั้นเรามาทดสอบดูไหมครับ
เอาสิน็อต ถ้าตองผ่านบททดสอบนี้ได้ หลังแต่งงาน แม่จะยกบริษัทเกมให้น็อตเลย ที่น็อตอยากได้ แม่เชื่อว่าลูกของแม่มีวิจารณญาณที่ดี จัดการตามที่ลูกคิดเถอะ แม่จะคอยสนับสนุนอยู่ข้างหลังลูกเสมอ
ได้เลยครับแม่ ผมจะไม่ทำให้แม่ผิดหวังแน่นอนครับ ตองแม่ผมจะให้สินสอด180,000พอเราแต่งงานกันเสร็จอ่ะเราต้องมีความสุขแน่ๆเลยอ่ะแล้วเราก็มีลูกชายคนนึงครอบครัวเราจะได้สมบูรณ์แบบ
คุณพูดว่าอะไรนะคะ ก็ <laughs> บ้านคุณก็รวยไม่ใช่เหรอ แล้วทำไมถึงมาให้สินสอดแค่180,000อะนี่คุณคิดจะดูถูกฉันเหรอ หรือว่าคุณไม่ได้คิดอยากจะแต่งงานกับฉันจริงๆอะ
ตอง180,000เนี่ยมันก็มากแล้วนะคุณจำได้ไหมตอนที่เพื่อนคุณแต่งงานอ่ะฝ่ายชายเขาให้สินสอดแค่88,000เองนะ
ไม่ได้ สินสอดอย่างต่ำๆมันก็ต้อง2 ล้านสิ ไม่งั้นฉันก็เสียหน้าหมดอะแล้วญาติพี่น้องฉันจะมองยังไงอะฮะ เรื่องเนี้ยฉันไปคุยกับทุกคนไว้หมดแล้ว ฉันบอกไว้หมดแล้วว่าจะแต่งงานเข้าบ้านเศรษฐีอะแล้วแบบเนี้ยคุณทำแบบนี้หมายความว่ายังไงฮะ
ผมขอโทษนะตองถ้าเป็นปีที่แล้วอ่ะผมให้สินสอดคูณ4 ล้านก็ยังได้แต่ช่วงเนี้ยบริษัทพ่อแม่ผมอ่ะเขามีปัญหาเขาขาดทุนเยอะมากเลยอ่ะ ธุรกิจมันไปต่อไม่ได้อ่ะ เงิน180,000เนี่ยก็ถือว่าเต็มที่ที่สุดแล้วคุณอย่ามองว่าน้อยเกินไปเลยนะ
อะไรนะ ก็บริษัทแม่คุณมันก็ใหญ่จะตายไม่ใช่เหรอ แล้วทำไมจะมาบอกว่าล้มละลายอย่างเงี้ยเหรอ
ธุรกิจมันก็แบบนี้แหละคุณก็มีขึ้นมีลงอ่ะ ช่วงเนี้ย บริษัทคู่แข่งก็เกิดขึ้นเยอะโดนแย่งลูกค้าไปจนหมดทรัพยากรก็ลดลงแถมยังเป็นหนี้ธนาคารอีกอ่ะตอนเนี้ยบริษัทพ่อแม่ผมอ่ะเขาลำบากจริงๆนะ หลังแต่งงานอ่ะเราคงต้องสร้างอนาคตกันเอง
งั้นไม่เป็นไรค่ะ เรื่องสินสอดเนี่ยไม่ต้องพูดก็ได้ แล้วเรื่องบ้านล่ะ ที่สัญญาไว้ว่าจะออกให้เต็มจำนวนอะ
แม่ผมออกให้แต่แค่เงินดาวน์นะที่เหลือเราต้องผ่อนกันเอง
อะไรนะ นี่นอกจากสินสอดน้อยแล้วเนี่ยยังให้ผ่อนบ้านเองอีกเหรอ แล้วชื่อบ้านล่ะเป็นของใคร
ก็ต้องเป็นชื่อผมสิผมเป็นคนผ่อนบ้านก็ต้องเป็นของผม
โห ฉันเข้าใจแล้ว สินสอดก็น้อย บ้านก็ไม่ใช่ชื่อฉัน นี่คุณคิดจะให้ฉันผ่อนบ้านแทนคุณเลยใช่ไหม แล้วสรุปแล้วเนี่ย เงินเดือนฉันก็ต้องเอามาจ่ายค่าผ่อนบ้าน ส่วนเงินเดือนคุณก็เก็บเอาไว้ใช้เองเลยใช่ไหม นี่คุณอะไรของคุณนะฮะ นี่ยังไม่ทันได้แต่งงานเลยนะ คิดจะเอาเปรียบฉันขนาดนี้แล้วเหรอ งั้นเอาอย่างนี้แล้วกัน สินสอดเนี่ยก็ต้อง2 ล้านเท่าเดิม บ้านก็ต้องเป็นชื่อฉัน แล้วก็ต้องจ่ายเต็มจำนวน ไม่มีผ่อน
เรื่องนี้ผมตัดสินใจคนเดียวเองไม่ได้อะผมต้องไปปรึกษาแม่ก่อน ถ้าเกิดผมได้คำตอบแล้วอ่ะเดี๋ยวเราค่อยมาคุยกันอีกทีนะ
นี่ตาน็อต ทำไมจู่ๆบ้านแกกลายเป็นแบบนี้คะ ถ้าไม่ได้ตามที่พวกเราตกลงตั้งแต่ตอนแรกแล้วก็ ทางเราก็คงต้องหาทางออกอื่นแล้วนะ
แม่หมายความว่าอะไรครับผมไม่เข้าใจครับ
เมื่อกี้ตองมันบอกฉันเลยนะว่าค่าสินสอดแล้วก็บ้านอ่ะจะมีการเปลี่ยนแปลงใช่ไหมแบบนี้ไม่ได้นะน็อตถ้าเกิดว่าแกอยากแต่งงานกับตองแล้วก็ทุกอย่างต้องเป็นไปตามที่ตกลงตั้งแต่ตอนแรกไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงทั้งนั้น
ถ้าแม่ยืนยันแบบนี้ ผมคงทำอะไรไม่ได้จริงๆครับ สถานการณ์บ้านผมอะ ตองน่าจะเล่าให้แม่ฟังหมดแล้ว ครอบครัวผมอะพยายามทำเต็มที่แล้วนะครับ คือเราให้มากกว่านี้ไม่ได้จริงๆ
นี่น็อต แกไม่รู้จริงๆเหรอว่าลูกสาวฉันเป็นคนดีมีหนุ่มๆตั้งเยอะตั้งแยะอยากเข้ามาจีบอยากเข้ามาทำความรู้จักนะไม่ใช่มีแค่แกคนเดียวนะน็อต แล้วฐานะแกก็กลายมาเป็นแบบนี้อีก ฉันว่าถ้าเกิดว่าฉันปล่อยให้ลูกสาวฉันไปคบกับแกแล้วก็ แกก็คงจะมาถ่วงอนาคตลูกสาวฉันใช่ไหม เพราะงั้นล่ะก็ถ้าเกิดว่าแกรักยายตองจริงแกก็ต้องปล่อยยายตองไปปล่อยให้เขาไปเจอคนที่เหมาะสมและก็คู่ควรกว่าแกเพราะว่าฉันรู้สึกว่าตอนเนี้ยแกไม่เหมาะสมกับลูกสาวฉันแล้ว
นี่แม่หมายความว่าถ้าผมไม่มีเงินเนี่ย แม่ก็จะไม่ให้ผมกับตองแต่งงานกันใช่ไหมครับ หรือว่านี่เป็นความคิดของตองด้วย
ใช่ไอ้เงินสินสอดแค่180,000มันจะพออะไร อย่างน้อยๆมันก็ต้อง2 ล้านขึ้นไปปะ ถ้าเกิดแกไม่มีก็ไม่ต้องแต่งงานกับลูกสาวฉันเพราะว่าฉันต้องใช้ค่าสินสอดให้พี่ชายเยตองแต่งงานเหมือนกัน
น็อต ฉันจะบอกอะไรคุณไว้อย่างนะ ตอนเนี้ยบ้านคุณก็กำลังจะล้มละลายอยู่แล้วอะแล้วเราสองคนมันก็อยู่กันคนละระดับแล้ว ต่อไปเนี้ยถ้าเกิดว่าเจอกันที่ไหนเนี่ย ก็ทำเป็นไม่รู้จักกันแล้วกันนะ คุณอย่าหาว่าฉันใจร้ายเลยนะ ชีวิตมันก็เป็นแบบนี้แหละ ตอนที่บ้านคุณรวยเนี่ยฉันก็เต็มใจอยู่กับคุณ แต่ตอนเนี้ยมันไม่เหมือนเดิมแล้วฉันอยู่กับคุณต่อไปไม่ได้หรอกนะ เราจบกันดีๆเถอะ อ๋อ แล้วอีกอย่างหนึ่งเนี่ย ตอนนี้แม่หาแฟนใหม่ให้ฉันได้แล้ว แล้วเขาก็หน้าตาหล่อใช้ได้เลยนะ เขาก็ไม่ได้ร่ำรวยอะไรมากแต่ว่าฐานะเขาก็อยู่ในระดับที่โอเคเลยแหละ แล้วเขาก็ขอฉันแต่งงานแล้วอะ
แค่ผ่านไปไม่กี่ชั่วโมงคุณก็หาแฟนใหม่ได้แล้วเหรอ สิ่งที่พวกคุณทำเนี่ยมันน่ารังเกียจจริงๆทนแรงทดสอบอะไรก็ไม่ได้ ไม่ต้องพูดอะไรอีกละ ผมรู้แล้วว่าผมต้องทำยังไง
น็อต น็อตคุณอยู่ในบ้านหรือเปล่าออกมาเดี๋ยวนี้เลยนะน็อตน็อต น็อต น็อต คุณทำแบบนี้ได้ยังไงอะ บ้านคุณไม่ได้ล้มละลายแล้วคุณมาหลอกฉันทำไม ทำแบบนี้ทำไมฮะสนุกมากนักเหรอ
ตอนแรกอะ แม่ผมบอกว่าคุณเนี่ยมันเห็นแก่เงิน คุณไม่ได้รักผมจริงๆคุณแค่รักเงินของผม แต่ผมก็ไม่เชื่อในสิ่งที่แม่พูดผมเลยทดสอบคุณดู สุดท้าย มันก็จริงอย่างที่แม่ผมพูด คุณเนี่ย มันก็แค่ผู้หญิงเห็นแก่เงิน ผมดูคุณออกหมดแล้ว
น็อต มันไม่ใช่แบบนั้นนะแม่ฉันเขาเป็นคนบังคับให้ฉันเลิกกับคุณน่ะ ฉันรักคุณนะ เรากลับมาเป็นเหมือนเดิมได้ไหม
ฝันไปเถอะ แม่คุณไม่หาผู้ชายคนใหม่ให้คุณแล้วเหรอคุณจะกลับมาหาผมทำไมอีก
ก็ไอ้ผู้ชายที่แม่ฉันหาให้อ่ะมันหลอกฉันมันตั้งใจเข้ามาหลอกฉันน่ะมันหลอกฉันไปหมดตัวเลยอ่ะ น็อต เรากลับมาคืนดีกันเถอะนะ ฉันรู้นะว่าคุณยังรักฉันอยู่อ่ะ ฉันสัญญานะว่าฉันจะดูแลคุณฉันจะปรับปรุงตัวให้ดีขึ้นนะ คุณเชื่อฉันเถอะนะ
ไม่ล่ะ ถ้าผมไม่มีเงินอีกคุณก็จะทิ้งผมไปเหมือนเดิม ผมไม่มีทางไว้ใจผู้หญิงอย่างคุณหรอก ผมไม่มีทางเอาชีวิตตัวเองไปเสี่ยงกับผู้หญิงที่ไม่น่าเชื่อถือแบบคุณ เราจบกันแค่นี้แหละคุณก็ไปใช้ชีวิตของคุณเถอะตอง ออกไปจากบ้านผมได้แล้วก่อนที่ภรรยาผมจะเข้าใจ
น็อต น็อตคุณฟังฉันก่อนสิน็อตไม่เป็นแบบนี้นะน็อต
คบใครให้ดูคน เพราะคนที่เห็นแก่เงินพอเราไม่มีเงินเขาก็จะทิ้งเราไป